สวัสดีค่ะ ผู้ชมช่องเที่ยวไปกับออนทุกคนนะคะ พบกันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้ครูออนพาทุกคนมาไหว้พระขอพรวัดปรางค์กู่นะคะ พร้อมกับชมสวนดอกไม้และก็อุโมงค์ดอกวิสทีเรียนะคะ เดี๋ยวทุกคนไปดูบรรยากาศกันค่ะ ว่าจะสวยงามกันขนาดไหนตามไปชมกันค่ะ ทางเข้าวัดมานะคะ ก็จะพบว่ามีอุโมงค์นะคะ อุโมงค์ดอกไม้วัดปรางค์กู่เป็นจุดให้เราถ่ายรูปกันนะคะ พร้อมกับมีพุทธรูป พระพุทธรูปสง่างามด้านหน้า ให้เราไหว้ขอพรนะคะ ด้านหน้าอุโมงค์ก็จะเป็นไม้ไผ่ทาสีเขียวนะคะ ประดับประดาตกแต่งสวยงาม ถ่ายรูปได้สวยนะคะ แล้วก็มีดอกวิสทีเรียปลอมนะคะ มีหลากสีสันเราก็จะเลือกถ่ายมีที่นั่งให้เรานั่งพักผ่อนหลังจากไหว้พระขอพร ถวายสังฆทานเสร็จก็มีที่นั่งให้นะคะนะมีหญ้าเขียวๆเย็นๆสบายๆนะคะ สวยมากค่ะ ต่อมาก็จะเป็นศาลาให้เราทำบุญนะคะ จุดนี้คือจุดที่มีสังฆทานและผ้าไตร เราก็หยอดเงินใส่ตู้นะคะ แล้วก็มีซองนะคะจะมีพระสงฆ์มารับถวายสังฆทานตรงจุดนี้นะคะ จุดทำบุญเนี่ยนะคะ ถวายสังฆทานถวายผ้าไตรตักบาตรประจำวันเกิดก็มีนะคะ
สุขังพระลัง
ถวายผ้าไตรและก็สังฆทานนะคะ ณ วัดปรางค์กู่นะคะ
ยยันโตโพธิยามูเลสังกยานังนันทิวันตโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเลอปลาชิตปันลังเกสีเสปทวิโปคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคัปปัตโตขมุ
ต่อมาจะพาไปดูสะพานบุญปันสุขนะคะปะเป็นสวนฮักกุยมาเฮยเป็นภาษาสวยนะคะ อ๋อ มีน้ำผุขึ้นสวยงามค่ะ มีพระพุทธรูปอยู่ตรงกลางสะพานนะคะ มีที่นึ่งข้าวเหนียวนะคะ หวดนะคะ นี่เต็มไปหมดเลยค่ะ สวยมากค่ะ เย็นสบายเลยค่ะ โอ้ มีร้านกาแฟสดด้วยนะคะทุกคน กาแฟสด ร้านกาแฟสดไม่ได้เปิดนะคะทุกคน อ๋อ ตรงนั้นก็มีน้ำพุ เย็นสบายแดดร้อนยังไงก็ถ่ายรูปสวยนะคะ มีจุดหยอดตู้นะคะทำบุญให้อาหารปลาด้วยนะคะ20 บาทนะคะทุกคน นี่ค่ะ แล้วเราก็เอาอาหารไป สีอะไรสวย สีชมพูนะคะมีให้มาพร้อมช้อนนะคะ ไปกันเลยค่ะ เราได้อาหารเม็ดมาแล้วนะคะ แล้วก็ นี่ค่ะได้ โอ้ยผู้ชมมาดูเธอโทรศัพท์อย่าตกไปนะ เอาด้านโน้นอย่ายื่นไปในน้ำ ทุกคนปลาเยอะมาก ปลาแย่งกันแบบ ปลาแย่งกันแบบจะถ่ายเอาตรงนี้ด้วย เดี๋ยวก่อน นี่นะคะ ให้อาหารปลาเพลิดเพลินมากค่ะ วัดอื่นไม่ค่อยมีนะคะ มีวัดนี้แหละค่ะของจังหวัดศรีสะเกษมีที่ให้อาหารปลาด้วย ปลาแย่งกันแบบว่า เยอะมาก โอ้ยปลาแบบเยอะมาก มาดามมาให้อาหารปลาป๊าดมาดามเทแบบพรวดเดียวหมดเลย
นี่คืออุโบสถของวัดนะคะ
ค่ะสำหรับคลิป พาไหว้พระขอพรวัด ปรางค์กู่นะคะ มาชมบรรยากาศสวนและก็อุโมงค์นะคะ ก็ขอลาเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ครูออนด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจ ทำคลิปต่อๆไปนะคะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ